ร่างทรงอ่ะมันมีเยอะ
ป้า
มีทั้งปลอมมีทั้งจริง
ครับ
มันอยู่ที่คนว่าเราจะเราจะโดน เพราะว่าเรามีวิบากกรรมมาก่อนเราก็จะโดนเขาหลอก
ครับ
เนาะแล้วแล้วก็มันมีบุญสัมพันธ์กัน
ใช่
ใช่ไหมทำช่วยเหลือกันมาก่อนอดีตชาติ
ครับ
เราก็จะได้เจอกันไม่มีบังเอิญในโลกนี้
ใช่ครับ
ที่มาวันนี้ก็ไม่ใช่บังเอิญ
ไม่ใช่บังเอิญไม่ใช่บังเอิญไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่บังเอิญหรอกเพราะมาด้วยใจแล้วก็ความศรัทธา
ครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วันนี้คุณป้านะครับมามาจากไหนครับคุณป้า
นครชัยศรี
นครชัยศรีแล้วตอนนั้นที่ว่าปู่ทำอะไรขาเป็นอะไรนะป้านะ
ขาปวดขา
ขาปวดขาอะไร
แล้วก็
แล้วกลับกลับไปเป็นไงป้าดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับแล้วก็ป้าเขาก็เลยศรัทธาปู่มากอะไรมากเขาก็เลย
ไหว
ถวายนี่ให้ตำหนักนะครับสั่งนี้มาคือสั่งปั้นเลยออกแบบสีถามผมอะไรต่ออะไรครับมาดูความสวยใกล้ๆนี่มาดูมาดูมาดูดิดูครับโหสวยสวยมากเลยนะครับสวยมากเลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับอ่าแล้วก็นี่องค์นี้องค์เล็กครับองค์เล็กนี่คือตาเขาตามอบให้มือกล้องไปบูชาที่บ้านนะครับเพราะมือกล้องนี่มีสายยาพญานาคนี่นะครับสวยมากๆเลยนะครับมือกล้องขอบคุณคุณป้าด้วยนะเออนี่นะครับแจ๋วเลยครับตามนี้มีอะไรแล้วเยี่ยมแจ๋ว
ว่าป้าเนี่ยเจ็บป่วย ไม่มีใครจะช่วยป้าได้หรอกก็เจอใน ติ๊กต็อก ก็เห็นลูกปู่เนี่ยกำลังรักษาคนก็บอกเออองค์นี้แหละ ที่จะช่วยเราได้ ท่านองค์นี้แหละ แล้วก็เสาะหาหาพยายามหาที่อยู่หาเธอโทรหาเท่าไหร่ก็
โทรมาก็ไม่รับใช่ไหม
โทรมาก็ไม่รับครั้งแรกคิดคิดว่าเออสายนานแล้วคงจบไปแล้วหลังก็เสี่ยงทายใหม่ปู่นะขอให้เจอปู่นะโทรปุ๊บติดเลยปู่ก็รับเลย แล้วปู่ก็ให้กำลังใจก็บอกให้มาที่นี่มาที่นี่ก็เป็นปัญหาอีกใครจะพามาเนาะลูกหลานก็ไม่มีไม่มีใครรู้จักไอ้บ้านไร่ตรงไหนเนาะก็ไม่รู้พอดีในหมู่บ้านมีคนราชบุรี
อ๋อ
เขาก็เคยผ่านหมู่บ้านนี้เขาบอกเขาจะพามาเลยเขาเขาไม่พาก่อนส่ง ติ๊กต็อก ให้เขาดูก่อนเขาคนพามายากไงเขาไม่ไม่ใช่ดูแลไม่ใช่ไม่ใช่ดูแลใครง่ายๆ
ไม่เชื่ออะไรไม่เชื่ออะไรง่ายๆด้วยเออ อืมอืม
พอเขาดูคลิปปู่ขุนหารรักษาแล้วบอกเออพาไปป้าเขาก็ตกลงพามาก็เลยได้ปู่มาช่วยพอได้ปู่ช่วยแล้วมันก็เกิดมันก็เกิดปิ้งไปทางอื่นอย่างเงี้ยเอ๊ะปู่
ป้านิดเดียวแล้วตอนที่มาเนี่ยตอนนั้นป้าเป็นอะไร
ปวดขามากปวดขาบ้านหมุนบ้านบ้านหมุน
อืม
ปวดเป็นเดือนหมุนเป็นเดือนอ่ะ
เออแล้ว
ตอนนี้หมุนหายแล้ว
แล้วพอมาพอมาพอมาครั้งแรกแล้วกลับไปก็ดีดีขึ้นตามลำดับนะ
ดี ดีขึ้นแล้วก็ยังไม่หมดปู่บอกก็ต้องมาอีกมาเอาออกอีกมันเยอะ
อ่า เออ
ก็เลยมาออกปู่ก็ดูดออกให้อีก กลับไปก็เขาดีขึ้นจะดีขึ้นก็เริ่มคิดว่าเออ
เออ
อยู่ๆก็ ฉุกขึ้นมาว่าปู่นาคราช ก็ต้องเอานาคราชไปถวายปู่ อยู่ๆก็ส่งไลน์ให้ปู่ดูเลยปู่จะเอาองค์ไหน
อืม อื
แล้วก็จะถวายปู่จะรับไหมปู่บอกรับสิตกลงเลยปู่ก็เลือกองค์ดำแดงปู่ก็ไม่ชอบ
ม อืม อืม
ปู่ก็เลือกองค์นี้
ใช่ ครับ
องค์เนี้ยอันเนี้ยต่อมาก็เสร็จแล้ว
อืม
ตัวเองก็คิดอยากจะได้ปู่สีดำเนี่ยไว้ที่บ้านก็สั่งเขาทำทำเสร็จแล้วไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาทำบอกจะทำเล็กเล็กไม่ได้เลยมันมีแต่ใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆเลยก็คิดกันไปว่าต้องไปถวายปู่เพราะปู่เป็นฝาแฝดกัน
อ่าอ่า อ๋อก็เลยทำมาสององค์
ก็เลยทำมาสององค์นะ
บ้าน
แล้วเป็นภารกิจเนี่ย
มาเอาไปที่บ้านเออ
สำเร็จแล้วเออ
แล้วนะแล้วนะถึงวันเนี้ยไอ้บ้านหมุนไอ้ขาปวดเนี่ยมันเหลือแค่ไหนแล้วป้า
ขาไอ้มันเป็นวิบากกรรมตรงขาเนี่ยมันยังไม่หายหายหมดแต่คิดว่าแล้วดีขึ้น
แต่แต่ดีขึ้นไหมป้า บ้านแล้วเรื่องบ้านหมุนนะ
บ้านหมุนก็ไม่เป็นแล้วหายแล้ว
บ้านหมุนก็ไม่เป็นแล้วนะครับเออ
ใช่ แล้วกำลังใจก็ดีขึ้นกำลังใจจิตใจก็ดีขึ้นใช่
ดีขึ้นสบายใจขึ้น
สบายใจขึ้น
แล้วผมถามป้าหน่อยว่าอ่า เรื่อง คือไม่ใช่หมอผมไม่ใช่หมอปัจจุบันถูกไหมครับผมเป็นร่างทรงและผมเนี่ยก็ลงปู่ปู่ก็ดึงดึงรักทรงรักษาไปเนี่ยคือป้าบอกหน่อยศาสตร์เนี้ยมันยังมีอยู่จริงไหมในประเทศไทยเราเนี่ย
ใช่ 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 ศาสตร์นี้ยังมีอยู่จริงในประเทศไทย
อืม
ยังมีอยู่จริงสิ่งที่เร้นลับมองไม่เห็นเนี่ยยังมีอยู่เยอะซึ่งเราไม่สามารถจะรู้ทุกเรื่อง
อืม อืม
เราก็รู้ได้เป็นบางเรื่องบางศาสตร์และพลังนี่รับได้จริงๆ
อืม อืม อืม
เพราะว่าเคยได้รับพระสมเด็จเนี่ยเขาบอกให้รับพลังก็เคยรับมาแล้ว
ครับอืม
ได้รับพลังท่านได้ มันอยู่ที่ว่าความศรัทธาถ้าเราเชื่อมันก็จะเป็นไปได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เส้นใช่แค่นั้นเอง
ถ้าเราเชื่อเต็มร้อยมันก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ศรัทธามันก็จะจะไม่เกิดประโยชน์มากี่ครั้งก็จะไม่เกิดประโยชน์
แต่ทุกอย่างก็อยู่ที่ ตัวพวกเราด้วยว่าต้องคิดดีทำดีด้วยนะ
อยู่ที่ ใช่คิดดีทำดีต้องมีศีล
ใช่
ต้องมีคลื่นความถี่สูงไม่ใช่มีคลื่นความถี่ต่ำมันก็จะรับไม่ได้
ครับ อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ช่วย
คือความถี่ต่ำคืออะไรป้าเผื่อเผื่อคนไม่เข้าใจ
คิดลบไงคลื่นความคิดลบคิดไม่ดีอิจฉาริษยาผิดศีลห้าผิดอะไรอย่างนี้
คิดลบใช่ไหม ครับ
ขี้โมโหขี้โกรธอะไรอย่างนี้
ครับ
ถ้าคิดบวกเข้าไว้ความถี่จะสูง
ครับ
แล้วก็จะจูนติดกับเบื้องบนได้
ครับ แล้วก็ป้าบอกหน่อย ที่ป้ามาเนี่ยตำหนักผมเนี่ย ตำหนักผมเนี่ยไม่ได้เรียกเงินเรียกทองไม่ได้เรียกนะครับ
ไม่เรียกเลย ก็เพราะไม่เรียกนี่แหละคนถึงได้เยอะไงเพราะว่าไม่เรียก
มานี้นะครับอืมผมช่วยคนด้วยใจจริงๆครับตามนี้
ใช่ไม่เรียก แล้วแต่จะจะ
แล้วจะศรัทธาแค่นั้นเองครับ
ใช่แล้วแต่จะศรัทธา
ตอนนี้ป้า
ร่างทรงอ่ะมันมีเยอะมีทั้งปลอมมีทั้งจริง
ครับ
มันอยู่ที่คนว่าเราจะ เราจะโดนเพราะว่าเรามีวิบากกรรมมาก่อนเราก็จะโดนเขาหลอก
ครับ
เนาะแล้วแล้วก็มันมีบุญสัมพันธ์กัน
ใช่
ใช่ไหมทำช่วยเหลือกันมาก่อนอดีตชาติ
ครับ
เราก็จะได้เจอกันไม่มีบังเอิญในโลกนี้
ใช่ครับ
ที่มาวันนี้ก็ไม่ใช่บังเอิญ
ไม่ใช่บังเอิญไม่ใช่บังเอิญไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่บังเอิญหรอกมามาด้วยใจแล้วก็ความศรัทธา
ครับแต่ไงผมก็ขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับ ที่ศรัทธาตำหนักผมนะครับ แล้วก็ ให้นี่มานี่นะครับให้ปู่มาดูแลครับ
ปู่มาช่วยดูแลเนาะมาช่วยดูแล
เนี่ยครับสวยๆครับนี่
ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข ทรัพย์สินเงินทองอย่าขาดมือนะเหลือกินเหลือใช้
ครับสาธุโอเคครับนี่
คุณสั่งไว้ที่บ้านป้าบูชาเองแต่คนปั้นเขาบอกทำยังไงก็จะขึ้นสูงอย่าง สูงทำยังไงก็เราต่ำไม่ได้เราเงยที่วางบ้านไม่ได้ไงบารมีมากก็เลยมาไว้ที่นี่บอกปู่แล้วปู่บอก เออดีมากเลย ตรงนั้นปู่เลือกก่อนมาให้เลือก